สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมปอนธนสารนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับเครื่อง UV-DTF วันนี้เนี่ยปอนจะพาเพื่อนๆมาลงลึกเกี่ยวกับตัว body เครื่องของตัว UV-DTF สำหรับตัว UV-DTF 30 เซนตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นหัวพิมพ์ DX11 2 หัว ตัวนี้เขาจะพิมพ์ได้ CMYK ไว้แล้วก็ Varnish พิมพ์ได้ถึง 6 สีเลยสำหรับตัว UV-DTF เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันต่างกับตัว DTF ธรรมดายังไงตัว DTF เนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับงานสกรีนที่ลูกค้าครับเปลี่ยนจากบล็อกสกรีนมาเป็นในส่วนของการ transfer ลงไป แต่ตัว UV-DTF เนี่ยเป็นน้องใหม่ที่กำลังดังในตลาดตอนนี้เลยกำลังมาแรงแน่นอน ซึ่งตัว UV-DTF เนี่ยครับจะเป็นเครื่องที่พิมพ์สติกเกอร์ลงมาแปะโดยที่ไม่ต้อง die cut มันจะต่างกับตัวสติกเกอร์ PVC ที่เราใช้กันทั่วไปที่เราต้องมานั่ง die cut ตามตัวอะไรพวกนี้ลำบากมาตัวนี้ดีกว่าตัว UV-DTF ปริ้นแล้วก็แปะได้เลย ในส่วนแรกส่วนสำคัญของเครื่องพิมพ์ UV-DTF แน่นอนว่าจะต้องเป็นหัวพิมพ์แน่นอนสำหรับหัวพิมพ์ตัวนี้ครับจะเป็นหัวพิมพ์ DX11 2 หัว วันนี้เดี๋ยวปอจะพามาดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง และในส่วนชิ้นส่วนไหนที่เรียกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับสำหรับหัวพิมพ์ของเครื่องพิมพ์ UV-DTF ตัวนี้เป็นหัวพิมพ์ DX11 หรือว่า XP 600 ที่เรารู้จักกันทั่วไปนั่นเองสำหรับตัวหัวพิมพ์ตัวนี้ครับมี 2 หัวทั้งหมด 12 Channel สำหรับในส่วนของ 6 Channel แรกเนี่ยครับจะพิมพ์ส่วนของ C M Y K แล้วก็ Y ในส่วนของ Channel ของหัวที่2เนี่ยจะพิมพ์ทั้งหมด 6 Channel จะเป็น Varnish ล้วนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวพิมพ์ DX11 หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวหลอดไฟ UV ตัวนี้เขามีมาให้ 2 ตัวพร้อมกับพัดลมระบายอากาศของหลอดไฟ UV เลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ safety ของหัวพิมพ์อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของตัวกันชนของหัวพิมพ์ ไม่ว่าจะมีอะไรไปชนของเขาตรงนี้ครับมันจะทำให้หัวพิมพ์หยุดทำงานทันที นอกเหนือจากเซ็นเซอร์กันหัวพิมพ์ชนแล้วเนี่ยของตัว UV-DTF เครื่องนี้ครับเขายังมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบ manual ให้ด้วย จะเป็นในส่วนของปุ่ม Emergency Stop ปุ่มตัวนี้เนี่ยในกรณีที่ฟิล์มมันโก่งแล้วหัวพิมพ์ในส่วนของเซ็นเซอร์ไม่ทำงานเนี่ยครับเราเพียงแค่มากดตรงนี้เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีเลยครับผมต่อมาในส่วนของ body ภายในโดยรวมของตัวเครื่องสำหรับตัวคานตัวนี้ทำมาค่อนข้างแข็งแรงเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสายพานตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกันสำหรับภาพรวมของตัว body ตัวนี้ครับ เราอาจจะไม่ได้ยุ่งกับมันมากในส่วนของการใช้งาน แต่ว่า เราแค่จะบอกว่ามันแข็งแรงจริงๆในส่วนของด้านล่างมอเตอร์ม้วนฟิล์มตรงนี้มีมอเตอร์ทั้งซ้ายและขวาเลย ช่วยบรรเทาการใช้ มันจะทำให้มอเตอร์ครับไม่ว่าตัวซ้ายหรือขวาไม่ทำงานหนักเกินไปทำให้ยืดอายุการใช้งานไปได้อีก ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยตัวนี้ครับมันแก้ปัญหาการฟิล์มโก่งฟิล์มชนได้ด้วยการที่เขามีพัดลมดูดฟิล์มมาให้ด้วย ในส่วนของพัดลมตัวนี้ปรับระดับได้ว่าจะให้ดูดมากหรือดูดน้อยทำให้ฟิล์มไม่โก่งไม่โค้งอะครับ แผงควบคุมตัวนี้ครับทำออกมาค่อนข้างใช้งานง่าย เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเลยครับ ในส่วนของบอร์ดควบคุมก็จะเป็นในส่วนของบอร์ด Hands-on ครับ แท้งหมึกของเครื่องตัวนี้เนี่ย ถือว่าจัดมาได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากเลยครับ ในส่วนของมอเตอร์ด้านหลังตัวนี้ก็มีในส่วนของมอเตอร์ลอกฟิล์มมาให้ด้วย ในกรณีที่ฟิล์ม B ฟิล์ม A เนี่ยเขาจะขึ้นไปสำหรับพิมพ์ตัวนี้เขาจะลอกสติกเกอร์ที่คุมกาวมาให้ก่อนนะครับ เครื่องพิมพ์ตัวนี้เนี่ยยังมีในส่วนของระบบการแจ้งเตือนหมึกหมดให้ด้วย หลังจากที่ เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์งานไปแล้ว หลังจากหมึกเขาต่ำกว่า 20%เนี่ยเขาจะมีไฟร้อง ก็โดยรวมสำหรับเครื่อง UV-DTF 30 เซนหัวพิมพ์ DX11 2 หัวตัวนี้จะประมาณนี้ รูปลักษณ์ภายนอกตัวนี้ครับให้คะแนนประมาณ 8 เต็ม 10 ได้เลยในส่วนของความสวยงาม พร้อมกับตัว body เครื่องเนี่ยก็ให้ไปเลยประมาณ 9 เต็ม 10 เลย ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรไม่โยกแน่นอน สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในส่วนของเครื่องพิมพ์ UV-DTF 30 เซน DX11 2 หัวตัวนี้ทางธนสารเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้ลูกค้าจะได้เครื่องพร้อมใช้งานทางธนสารเราแถมฟิล์มหมึก แล้วก็ในส่วนของเครื่องกันไฟกระชาก และก็ชุด maintenance ให้กับลูกค้าพร้อมใช้งานเลยครับสำหรับในส่วนของตัวโปรแกรมที่เพื่อนๆจะได้ไปพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ในส่วนของโปรแกรมเขาสามารถเช็คในส่วนของหัวพิมพ์ตรงไหมสีตรงไหมหรือว่าในส่วนของระนาบเส้นที่พิมพ์ออกมาตรงและคมชัดหรือเปล่าด้วยครับผม สำหรับวันนี้ปอนขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจของทางธนสารด้วยนะครับ สวัสดีครับ